สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่ครับ สาย Honda NSR Pro Arm นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสุดมากๆนะครับ และที่สำคัญราคาจับต้องได้แน่นอนครับ ราคาไม่สูงนะฮะ เพราะว่ามันได้มาไม่แพงแล้วอะไหล่ที่ใส่มานี่แบบ สุดยอดนะครับ สุดยอด ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ NSR 150 SP นะครับN Pro แท้ๆ เอกสารมีเล่มเขียวชุดโอนลอยครบนะครับ ภาษีเต็ม 67 เลยนะครับ งานสี ต้องบอกเลยว่า powder coat นะครับชิ้นเหล็ก ชิ้นเหล็ก ชิ้นมีเนียม สีโครงสีฝาเครื่องซ้ายขวานะครับ สีล้อนะครับ แล้วก็สี เหล็กยึดเรือนไม้อันนี้เป็นสี powder coat นะครับ สวยมากๆนะครับ แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ งานเก็บมาค่อนข้างละเอียดนะครับ ส่วนชุดสีผมให้ไปประมาณสัก 80% นะฮะ มันก็จะมีตำหนิจากการใช้งานนะครับ เพราะว่ารถมันปั้นแล้วก็มีการใช้งานมาละ นี่นะฮะ สวยเงาแนบสนิทฝา ปิดท้าย คาร์บอนนะครับคาร์บอนแบบยุคเก่านะครับ ตำหนิชัดๆเลยก็ตรงนี้นะฮะ นะครับ โรคประจำเลยนะของ NSR นะครับ ทั้งตากลมแล้วก็พวก N-Pro RW นะ มันเวลาเราขันน็อตตรงนี้ปุ๊บพอยางรองเบาะมันต่ำนะพอเรานั่งไปหรือว่า คนใดที่น้ำหนักเยอะนะพอนั่งไปปุ๊บมันมากดชุดสีนะพอกดชุดสีปุ๊บ มันก็เลยแบบกดแตกนะตรงนี้มันยึดน็อตไว้มันก็เลยกดแตกนะครับวิธีแก้คือ หายางรองเบาะให้มันสูงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำหนินะครับ ถังน้ำมันสวยงามและที่สำคัญข้างในเขาล้างมาแล้วนะฮะล้างแบบว่า ใสมากๆล้างแบบสะอาดมากๆนะครับน่าจะส่งแบบ ร้านล้างถังโดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าโอ้มันใสจริงๆนะครับนี่ ตามรูปนี่เลยฮะใสมาก นะครับ ชุดหน้า ที่เห็นนี่คือเป็นแผงคอมีเนียมนะสร้างขึ้นใหม่นะครับโช้คหัวกลับโชว่านะครับ ของรุ่น CB 150นะครับแปลงมาสวยงามนะครับนี่ นะครับ สวยงาม มาพร้อมกับปั๊มเบรกอะดีลีนนะครับเบรกอยู่นะครับหัวทิ่มเลยนะครับแล้วก็ประกับ TZM สายคันเร่งระฆังทองนะครับสายคลัตช์ระฆังทองนะครับมือคลัตช์แต่งแบบปรับได้นะครับ หน้าไมล์ใช้ได้หมดเลยความเร็ววัดรอบอุณหภูมิแล้วก็ไฟเตือนต่างใช้ได้หมดเลยนะครับคันนี้ระบบไฟ ครบทุกจุดนะฮะ นะครับระบบไฟครบเลยคันนี้ ครับออฟไลน์อะไรใช้ได้นะครับ บังโคลนหน้าชุดหน้าหัวกลับของ CB 150 ก็มาด้วยบังโคลนคาร์บอนนะครับ สวยงามนะนี่คาร์บอนแท้นะ แล้วก็ปั๊มเบรก Nissin เรเดียนเมาส์นะครับแล้วก็สายถัก Öhlins นะครับมาครบเซตเลยนะครับสี่ล้อนี่ powder coat ยาง IRC นะ IZS ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่นะ นี่นะครับ ชุดหน้านี้น่าจะหลายหมื่นนะครับ นี่นะให้ดูแบบ ดูทรงว่ามันหล่อมากๆนะครับกระบอกโช้คทอง นะครับเอาไปขี่รถนิ่งนะฮะนิ่งอาจจะออกหนักนิดๆนึงแต่ไม่ถือว่าหนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าชุดล้อหน้าหลังนี่เป็นล้อเดิมนะครับ ใส่แค่กระบอกโช้คแผงคอมานะครับ มีหม้อน้ำมิเนียมหม้อน้ำมิเนียมเครื่องนี่ใสๆสะอาดเลยนะฮะยิงทรายน้ำเก็บมาอู้สะอาดมากนะครับนี่ สะอาดจริงๆเนี่ยพี่สีก็จะมีตำหนิฮะรอยสีถลอกนิดหน่อยนะครับโครงไม่มีผุนะโครง powder coat มาแล้วนะครับสะอาดมากนะครับข้างใน นี่ฮะ แล้วก็มาเกียร์โยง ปรับระดับได้นะครับ มี stop เบรกแรงดันด้วยนะครับ โช้คหลังก็บิ้วมาแล้วนะครับมี เพิ่มความสูง 5 มิลนี่ฮะที่เห็นอยู่ด้านล่างนะครับแต่สีสปริงไม่สวยนะนี่สีสปริงก็เป็นตำหนินะครับ ท่อสูตรน่าจะของ FRC นะ ผมตอนที่ผมถอดมาพ่นมันเป็นสนิมนะส่งน่าจะของ FRC เพราะคันนี้เครื่องทำจากสำนัก FRC นะครับ วิ่งดีมากผมไป test แล้วนะครับขับสนุกความร้อนก็ปกติ นะครับนี่ล้อหลังก็ powder coat มีน็อตแต่ง นะครับยางหลังก็ใหม่ๆนะครับ ถัง2ทีถังพักน้ำครบนะฮะคันนี้2ทีครบๆเลย นี่ฮะทะเบียนบุรีรัมย์ด้วยนะครับ นี่สายเบรกหลังโมลิน นะครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่นะโซ่ทอง ของ อะไรนี่ไม่แน่ใจนะเจแปนโซ่ทองนะ เปลี่ยนใหม่520ตรงรุ่นนะครับหลายตังค์นะชุดโซ่สเตอร์ นี่นะฮะ สวยสะอาดนะครับ สะอาดมากๆเนี่ยส่งรถได้เลย นี่นะไฟครบ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับไฟเบรก ฟังเสียงกันเลยดีกว่า off run ครับต่ำสูงติดหมดครับ ระบบวาล์วก็ทำงานปกตินะฮะ รถวาล์วไฟฟ้า เครื่องเงียบกิ๊บนะครับทำจากสำนักดังนะครับหมดหลายตังค์คันนี้ปั้นหมดหลายตังค์มาก นะครับวิ่งดีมากๆนะครับ บิดขึ้นตามมือเลยนะครับคุ้มนะครับคุ้มยางหน้าหลังนี่ก็ 3,000 กว่าบาทแล้วนะฮะเปลี่ยนใหม่นะครับชุดโซ่สเตอร์นี่ก็ 2,000 นะฮะ520ชุดหน้านี่หลายหมื่นนะครับ ครบโอนภาษีเต็มอีกสี powder coat อีกนะฮะ นี่ ทะเบียนเต็มด้วยถังน้ำมันก็ ล้างมาแล้วนะครับหมดปัญหาขี่ไปวูบๆดับๆนะฮะ สำคัญมากเลยนะน้ำมันลงไม่ลงเนี่ยนะ ลูกจะติดไม่ติดก็เนี่ยแหละฮะน้ำมันลงไม่ทัน นะครับ สวยงามบังโคลนหน้าคาร์บอน นี่ มีอีกชิ้นหนึ่งคาร์บอนนะปิดข้างนี่นะซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ถังน้ำมันคาร์บอนนะครับ สวยงาม ให้ดูทรง ไม่ อ่ะดับเครื่องก่อน มาฟังราคากันครับ N-Pro คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ 65,000 บาท เอกสารครบโอนแล้วก็ภาษีเต็ม67นะครับ 65,000 ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับมีตำหนิชุดสีนิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งเป็นการใช้งานนะครับ เป็นบ่อยมากนะครับตรงนี้นะครับสำคัญเลยยางรองเบาะนะฮะรองให้มันสูงๆนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมารับเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้ท่านใดที่ไม่สะดวกมาก็สามารถจะส่งได้ทั่วไทยเลยนะจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับกับราคา 65,000 บาท นะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ